รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สลากออมสินพิเศษ 1 ปีลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมนำคุณผู้ชมมา พบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เรื่องของระบบการพัฒนา ทุนของสหรัฐสมัยโดนัลด์ทรัมป์นั้นปี 2025 จะมีรูปร่างยังไงจะแนวทางจะเป็นยังไงที่ชัดเจน เดี๋ยวมาฟังคำตอบกับท่านอาจารย์สมภพสักครู่เดียวครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็กระแสธรรมก็พยายามที่จะ ดึงขึ้นนะฮะเพราะนั้นก็ไม่หนีเรื่องของการ ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนี่เป็นได้รับได้ดีขึ้นและเป็นที่ยอมรับเพราะนั่นก็จะเกี่ยวเนื่องของการพัฒนาทุนนิยมสหรัฐปีนี้ไหมฮะ2025 โดนัลด์ทรัมป์มีอะไรไม้เด็ดอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟังครับ
อ๋อครับก็กล่าวได้เลยว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์เองจะบริหารจัดการทุนนิยมแบบ ค่อนข้างกลับหัวกลับหาง กับแนวทางของการพัฒนาเศรษฐกิจอเมริกาในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เพราะเราต้องยอมรับว่าอเมริกาเนี่ยที่พังงาดขึ้นมา เป็นเศรษฐกิจ ที่เป็นชาติที่เป็นมหา
อืม
อำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกได้เนี่ย
อืม
ก็เป็นเพราะว่าเขาสามารถบริหารจัดการเศรษฐกิจได้ค่อนข้างประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นระบบเศรษฐกิจที่ใช้ เรื่องของ กลไกตลาดหรือว่าตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ที่ถูกต้องยังไงครับเพื่อน
อืม
นะฮะ ใช้หลักการของการแบ่งงานกันทำที่ลงตัว
อืม
ใช้ความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบใช้ต่างๆพวกนี้
อืม
นะครับใช้กลไกตลาดนะ
ครับครับ
แล้วก็มีขั้นมีตอนทางการพัฒนานะ
ครับ
อย่างต่อเนื่องกันมานะครับ
ครับ
ตั้งแต่ที่เริ่มต้นพัฒนาจาก การลงทุนทางด้าน infrastructure อย่างจริงจัง
อืม
นะครับ เพื่อนำไปสู่การทำให้อเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล
อืม
อเมริกากับจีนเนี่ยพื้นที่ไล่ใกล้เคียงกันนะฮะประมาณ 9.6 ล้านตารางกิโลเมตร
เออ ครับ
นะครับบวกลบนะฮะก็ปรากฏว่าเป็นไงครับ <coughs> พอคุณเริ่มต้นพัฒนาประเทศเนี่ยประเทศเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีแทบไม่มีคนอะนะฮะก่อนที่พวกฝรั่งพวกยุโรปจะอพยพเข้าไปในสหรัฐอเมริกา
เออ อืม
ตั้งแต่เมื่อ หลายร้อยปีที่แล้วนะปีแรกๆที่ชนชาติผิวขาวนี่นำโดยอังกฤษ
อืม
ไปตั้งรกรากในอเมริกาก็คือปีคศ 1607นะ
โอ้อืมอืม
ซึ่งตรงกับช่วงสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส
ครับ
ของเรานะ
ครับ
ก็คือจำง่ายๆว่า2 ปีหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเสด็จสวรรคต
อืม
พอสมเด็จพระนเรศวรเสด็จสวรรคตในปี 1605 ถ้าเป็นคศนะฮะนะครับ
ครับ ครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอเมริกาคนกลุ่มแรกก็เริ่มเข้าไปตั้งรกราก ในสหรัฐอเมริกาโดยการนำของอังกฤษนะ
ครับ
ไปขึ้นฝั่งที่ท่าเรือนิวยอร์กแล้วก็ไปตั้ง
อืม
ที่รกรากแถวเวอร์จิเนียแถวอะไรพวกนี้นะไปปลูกยาสูบไปอะไรพวกนี้นะเพื่อส่งออกไปขายที่อเมริกาไปหาทรัพยากรธรรมชาติอะไรพวกนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ดร.ตังรู้ไหมว่าไอ้นิวยอร์กเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงครับ
อืม
ใครเป็นคนที่ไปสร้างนิวยอร์กขึ้นมา
อืม
สร้างไอ้เกาะแมนฮัตตันขึ้นมาเป็นนิวยอร์กแรกๆเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะ
<laughs> คนที่ไปสร้างนิวยอร์กขึ้นมาก็คือพวกดัชครับ
<laughs> โอ
พ้ วกเนเธอร์แลนด์ทุกว่าคือฮอลันดานี่นะ
คุณผู้ชมเนี่ยประวัติศาสตร์ที่น่ารู้นะ
จะได้ชื่อเดิมของนิวยอร์กเนี่ยนะ
ชื่อของดัตช์เหรอ
นิวอัมสเตอร์ดัม
โอ้ <laughs>
<laughs> ซึ่งตั้งขึ้นมาหลังจากที่คนกลุ่มแรกคืออังกฤษอพยพไปไม่กี่สิบปีนะ
โอ้ โอเค เออ
ประมาณสักปี 1630 กว่าเนี่ย
เออ
พวกดัช ก็ไปจับจองนะแล้วก็สร้างไอ้ตั้งรกราก
ครับ
ถาวรขึ้นมาที
ครับ
่เกาะแมนฮัตตันแล้วก็สร้างนิวยอร์กขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อนิวยอร์กชื่อนิวอัมสเตอร์ดัม
อ่า อ่า โอ้
อยู่หลายสิบปี
คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่
นะครับ ฉะนั้นก็กล่าวเลยว่าดัชเป็นคนสร้างขึ้นมา
หลายคนไม่รู้ได้รู้จากผ่านหมุนตามโลกกับท่านอาจารย์สมภพเนี่ยแหละ
นะครับแล้วข้อสำคัญคือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักปี
อืม
1660 กว่า
อ่า
อีก30 กว่าปีต่อมาเนี่ย
เออ
ดัชมันก็ขายให้พวกอังกฤษ
โอ้ยสิ
อังกฤษมันก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นนิวยอร์กเพราะยอร์กนี่คือเมืองสำคัญของอังกฤษใช่ไหม
เออ อืม อ่า
นะครับไอ้ยอร์กในเนี่ย
ยอร์กทาวน์อ่า
ยอร์กทาวน์นี่นะฮะนะครับนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นนิวยอร์กนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ฉะนั้นก็นี่คือความเป็นมาของสหรัฐอเมริกานะฮะ
อ่า
ฉะนั้นคุณเข้าไปเนี่ยในประเทศนี้มันมี
ตกลงไม่ใช่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะที่เป็นคนพบอเมริกานะ
ไม่ใช่ คือมันไปค้นพบแถวลาตินอเมริกา
<laughs> โอเค
แล้วก็ทำให้พวกสเปนอพยพไปอยู่ไงฮะเพราะ
อ่า
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยรับจ้างสเปน
อ่า
ในการไป
แสวงหาดินแดน
แสวงหา
อืมอืม
ไปสำรวจจนกระทั่งค้นพบ อเมริกากลางนะ
มีหน้ามีบ้านคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอยู่ที่สเปน
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆคริสโตเฟอร์มันไม่ใช่คนสเปนนะฮะ
อ่า
เขาเป็น <laughs> พวกเชื้อสายแถวอิตาลีพวกเจนัว
เออเออเออ
แต่ไปรับจ้าง กษัตริย์ของสเปนเนี่ยนะ
ครับครับ
ไปเดินเรือแล้วก็ไปค้นพบทวีปอเมริกา
เออ เออ
นะครับนะครับก็ประมาณสักปี 1490 กว่า
อืมอืม
นะ ก่อนหน้าที่ นะครับนักเดินเรือของโปรตุเกสเนี่ยจะสามารถอ้อมแหลมกุดโฮปได้
ครับ
แล้วก็มาเอเชียโดยแหลมกุดโฮป
ครับ
นะครับนะ
อืม
เพราะก่อนนั้นมาลำบากมากใช่ไหมฮะนะครับนะ
อืม
ครับฉะนั้นนี่คือความเป็นมาฉะนั้นเวลาคุณไปที่ไหนเนี่ยเวลาเริ่มไปแรกๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องไปทำคืออะไรครับ
อืม
ที่สร้างประเทศให้มันขยายตัวได้เนี่ย
อืม
คุณจะต้องไปสร้าง infrastructure
อ่า
นะเช่นเลยครับเช่นแรกๆก็ไปขุดคลอง
อ่า
นะอย่างพวกผิวขาวเนี่ยก็ไปขุดคลองก่
ครับ
อนยุคของรถไฟนะเพราะอะไรครับเพราะว่าพอคุณขุดคลองสร้างไอ้ระบบ
ครับ
ขนส่งคมนาคมเข้าไปนี่นะฮะ
ครับ
นะครับสร้างทางรถไฟเข้าไปเนี่ยเป็นไงครับมันก็จะทำให้เปิดพื้นที่สองฝั่งคลอง
อ่า
สองฝั่งคลองหรือว่าสองข้างทางรถไฟเนี่ย
ครับ
ให้เป็นพื้นที่ทำมาหากินได้เพราะมันสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ก่อนนั้นมัน
อ่า แล้วลำเลียงคนเข้าไปได้
ใช่เข้าไปได้นะฮะ
อ่า อ่า
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยพัฒนาจาก การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติก่อน
อ่า
แล้ว develop ขึ้นมาเป็นไงครับเป็นเศรษฐกิจภาคการผลิต
อ่า
นะพอมันมีคนแล้วก็ข้อสำคัญคือเอื้ออำนวยให้คนเนี่ยอพยพเข้าไปอยู่ในอเมริกาเยอะๆ
ครับ
free people flow อันนี้จำให้ดีเลยนะฮะนะ
เออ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  อืม
แล้วก็ อะไรครับแล้วก็ free capital flow ด้วย
อืม
ก็คือการให้เงินทุนมันสามารถเคลื่อนย้ายเข้าไปอย่างเสรี
การเข้าออกได้ได้อย่างเสรีเออ
นะไปสร้าง infrastructure ไปลงทุนต่างๆนะครับนะ
อืม
ครับตัวอย่างเช่น นะครับนักลงทุนสร้าง infrastructure เช่นทางรถไฟเนี่ย
อืม
จะก็ตำนานสำคัญคือเกิดชื่อว่า เวนเดอร์บิลต์นะครับ
อืมโอ้แวนดิบิวอืมอืม
แล้วก็หลังจากสร้างรถไฟแล้วเนี่ยก็สร้างตำนานอีกคนหนึ่งขึ้นมาที่เป็นตำนานของอเมริกาเลยก็คืออะไรครับ
อืม อืม
ก็คือจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์
อื
นะ
ม
ที่ ไปขุดน้ำมัน
ครับ
เอาน้ำมัน <laughs> เอาน้ำมันมากลั่น แล้วก็เอาน้ำมันก๊าซมาขาย
อืม
นะในช่วงแรกๆนี่นะฮะแล้วต่อมาเป็นครับก็จะมีแอนดรูว์คาร์เนกี้แอนดรูว์คาร์เนกี้ทำอะไรครับ
อืม อืม
ไปสร้างโรงงานเหล็กขึ้นมา
อืมถลุงเหล็กอะ
นะครับเพราะว่าคุณจะสร้างทางรถไฟเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะต้องมีเหล็กใช่ไหมครับนะไปสร้างเมืองขึ้นมาตึกสูงๆมันต้องมีเหล็กใช่ไหมฮะ
เออ ครับ
สร้างชิคาโก้สร้างเส้นอะไรต่างๆที่มันอยู่แถวแถวกลางประเทศขึ้นมานี่นะ
ครับครับ ครับ
ครับเป็นไงครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นไงครับมันก็เลยไอ การใช้กลไกตลาดที่เสรีนิยมเนี่ยนะ
อ่า
เป็นทุนนิยมสำคัญมากที่มันจะช่วยขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาได้นะกับฉะนั้นแล้วคุณต้องให้เงินทุนมันเคลื่อนย้ายเสรีให้คนมันเคลื่อนย้ายเสรีนะครับแล้วก็อะไรครับแล้วให้
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยมันเคลื่อนย้ายทำหน้าที่ได้อย่างเสรีตามกลไกตลาด
อืมอืม
นะครับเพื่อทำให้เกิดแรงจูงใจแรงต่างขึ้นมาใช่ไหม
มีคนมีทุนเข้าไปเศรษฐกิจมันก็ไปมันก็เริ่ม
ขึ้นเข้าไปนะครับ ใช่
เคลื่อนตัวเอง
ครับ
ขับเคลื่อนด้วยตัวเองอืม
ครับ และต่อมาเนี่ยอเมริกาก็เริ่มพัฒนามาเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคการผลิต
อ่า
เป็น production based economy อย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือแรกๆก็ไป ผลิตภาคเกษตรก่อน
อืม
เราก็จะเห็นละพวกคาวบอยพวกต่างๆใช่ไหมฮะเข้าไปแล้วก็ไปหาพื้นที่ไปหาต่างๆเลี้ยงวัวพอเลี้ยงวัวปุ๊บ
เออเออ อืม
ไปเอาพื้นที่ไปอ้างกรรมสิทธิ์ของตัวเองด้วย ระบบทุนนิยม
อ่า
ไว้ที่นี่ของเขาแล้วก็ไปเอาลวดหนามไปขึง
เออ
เพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้วัวมันหนีใช่ไหมงั้นวัวมันจะหนีหมดใช่ไหมฮะและนี่เองก็เลยทำให้ผิวขาวมันทะเลาะอินเดียแดงไง
เออ เออ
เพราะอินเดียแดงเนี่ยมันอะไรครับมันต้องล่าไบซัน
เขาถือเป็นทีมเดิมก็เออ
ล่าวัวป่าใช่ไหมฮะนะล่าไอ้กระทิงนี่นะฮะ
เออ เออ
นะครับเอามากินกันตัวนึงก็กินกันทั้งเผ่าเป็นกินกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะ
เออเออ
ครับเป็นไงครับถึงเวลาคุณไปเลี้ยงวัวด้วยระบบทุนนิยมเนี่ย
เออ
ไอ้อินเดียแดงมันก็ไม่สามารถล่าไบซันได้เหมือนเดิมเพราะพื้นที่มันถูกจับจองหมดไง
เออ ครับ ครับ
มันก็เลยเกิดความขัดแย้งแล้วก็ต่อสู้กันโอ้โหจนกระทั่งอินเดียแดงเกือบจะสูญพันธุ์อย่างที่เรารู้กันอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ เรียกว่าตอนนั้นรบกันเลย
ครับ
อืม
ฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าอเมริกาเนี่ยมันโตขึ้นมาจากอะไรโตขึ้นมาจาก พัฒนาการของระบบทุนนิยมเสรี
อืม
ใช้กลไกตลาดนะฮะใช้ระบบทุนนะฮะใช้เรื่องของ
อืม
การสร้างแรงจูงใจในการค้นคว้าเรื่องเทคโนโลยีนะครับในการลงทุน
อืม
infrastructure เนี่ยสร้างขึ้นมา
อันนั้นเป็นรุ่นหลังๆแล้วที่มีซิลิคอนแวลลีย์
นะ ใช่ใช่นะฮะ
อืมอืมครับครับ
แล้วเป็นไงครับแล้วต่อมาเขาก็เคลื่อนไปพัฒนาทางด้านภาคบริการเป็น service base แล้วก็เป็น
อืม อืม
finance base ในที่สุด
เออ
นะโดยมีคำว่า innovation เป็นตัวขับเคลื่อน
อ่า
แต่ว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยมาถึงสมัยของทรัมป์ 2.0 นี่นะฮะ
อ่า ครับ
นะหรือว่ายุคของไอ้ Trumponomics เนี่ยที่ผมเรียกนะฮะ
เออ ทรัมป์คนโพโนมิก
Trumponomics
อ่า
Trump economic นั่นแหละนะฮะ
อ่าอ่าโอเค
เศรษฐกิจแบบทรัมป์นี่นะเป็นไงครับเขาก็ชูคำว่า
อ่าอ่า
MAGA America Great America First นะครับ America Great Again นะ MAGA ใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่า อ่า
America First ด้วยแรงต่างด้วย แล้วก็ใช้เลยครับใช้เรื่องการผูกขาดนะใช้เรื่องของไอ้การเก็บภาษีแพงๆนะฮะใช้เรื่องสงครามการค้าใช้เรื่องสงครามเทคโนโลยีใช้เรื่องสงครามการเงิน
อ่า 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 เออ อันนี้ฟังแล้วเหมือนย้อนกลับไปสมัย
ใช่ใช่
อย่างนั้นเลยฮะ
และอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ผมตามประวัติศาสตร์อเมริกามานานนะเพราะผมเคยสอนเรื่องนี้มาเป็นสิบปีนะผมบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่อเมริกาเนี่ยมีการผูกขาดแบบที่ทรัมป์ทำนี่นะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ครับแล้วก็ย้อนศรทุนนิยมเนี่ย
อ่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะ สร้างให้อเมริกาเนี่ยมีปัญหาตกต่ำทั้งเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
โอ้ โอ
อย่างที่อเมริกาเคยเก็บภาษีหนักๆเหมือนทรัมป์เก็บอยู่ในขณะนี้ภาษีนำเข้าเนี่ยฮะที่เราเรียกว่าเป็นไอ้
้ อ่า อืม
high tariff นะฮะ
อืม
อากรนำเข้าที่แพงๆที่ตอนนี้กำลังทำสงครามภาษีอยู่เนี่ย
เพราะมันเป็นเรียกว่า non free flow ละ
ใช่ใช่
ทั้งcapital ทั้ง
ครับ
people ถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
อเมริกาเคย
Deportation ส่งคนกลับเต็มไปหมดเลย
ใช่
พวกที่เคยทำงานแล้วก็เป็นหน่วยที่ เป็นกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อน
ครับ
เศรษฐกิจรากหญ้าเนี่ย
ครับครับ
ก็ถูกส่งกลับหมด
ตัวก็จะหมด
คนอเมริกันบ่นกันอ้วกเลยตอนนี้
ไม่ใช่ free people flow อีกแล้วใช่ไหมครับนะและข้อสำคัญเนี่ยอเมริกาสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้เหมือนกับในปี 1930 ในสมัยของประธานาธิบดีฮูเวอร์
โอ้ อ่า
นะที่สร้างเขื่อนฮูเวอร์
ที่มีฮูเวอร์แดมขึ้นมา
ครับอันนี้ขึ้นมานะฮะ
ให้คนมีงานทำมีแบบเงินจับจ่ายใช้สอย
เพราะว่าไอ้ปี 1930 เนี่ยเป็นปีที่อเมริกาเผชิญกับเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ไง
อืมอืม
The Great Depression
เออ
ที่มันเริ่มเกิดในปลายปี 1929คนมันก็ตกงานเป็น1
ครับครับ
ใน 4ของประเทศใช่ไหมครับย่ำแย่นะครับ
อ่า อ่า
ลำบากมาก GDP ก็ติดลบต่อเรื่องนะครับเศรษฐกิจซบเซามากนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาอะไรขึ้นมาให้คนมีงานทำ
พอไปงี้ปั๊บมันก็เลยไปโทษว่าชาติอื่นเนี่ยเป็นคนทำอเมริกา
เออ
เป็นไงครับก็เลยเก็บภาษีเนี่ยนะฮะเป็นตัวเลข2หลัก
โอ้
แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับสมัยฮูเวอร์เนี่ยนะครับ มันก็มีไอ้นักการเมือง2คน
อ่า
ชื่อ Smoot and Hawley
อ่า
รู้สึกจะเป็นสส2คนนะฮะ
อ่า
ออก Smoot and Hawley Act นะครับออกมานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อปกป้องทำ
อ่า
protectionism
อ่า
ปกป้องเศรษฐกิจอเมริกาปกป้องไอ้การค้าการลงทุนในอเมริกา
ครับ
ไม่ให้ต่างชาติเนี่ยสามารถเข้ามาส่งสินค้าราคาถูกกว่าหรือว่าดีกว่าเข้ามาขายในอเมริกาได้ง่ายๆ
อืม
เป็นไงครับ เก็บภาษีขึ้นมาเป็น ผมว่า 15% ภาษีนำเข้านะฮะ
อืม อืม
และหลังจากนั้นเป็นไงครับหลังจากนั้นเศรษฐกิจอเมริกาก็ตกต่ำต่อเนื่อง นะครับไม่สามารถที่จะกอบกู้ได้หลังจากที่มันเกิด The Great Depression เนี่ยเพราะตลาดหุ้นมันแตกตั้งแต่เดือนตุลาคมของปี 1929 นะฮะ
อืม
นะครับก็สมัยฮูเวอร์นี่แหละนะฮะเป็นไงครับแล้วต่อมาเป็นไงครับต่อมาแม้แต่
อืม
นะครับ นะครับ เปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วนะ
อืม
ประธานาธิบดีก็คืออะไรครับก็คือแฟรงคลินดีรูสเวลต์นะขึ้นมาในปี
อ่า
1923 นี่นะฮะ
อ่า
นะครับเป็นไงครับเศรษฐกิจมันก็ไม่ฟื้น
เออ
นะฮะถึงแม้พยายามกอบกู้จะพยายามอะไรต่างๆ
อืม
จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ซบเซาต่อเนื่องนะครับดีบ้าง3 วันดี4 วันไข้นะฮะ
อืมอืม
จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่2อ่ะ
อ่า
ฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่านโยบายแบบที่ทำอยู่ในขณะนี้นะครับมันเคยมีบทเรียนนะฮะมาแล้วในสมัยของฮูเวอร์นะฮะ
ต้องการให้เกิด เออเออ
ก็คือ 1930 โดยการออกกฎหมายอย่างที่ผมบ้านนี่แหละแล้วตอนนี้ทรัมป์ก็ออกกฎหมายแบบเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
เออ มัน อันนี้ก็บอกว่ามันเป็นแนวทางอาจจะไป World War III หรือเปล่า
นั่นเลยครับบางคนก็เริ่มเป็นห่วง
โอ้
เริ่มพูดกันเยอะมากขึ้นนะฮะก
เอ็อ
บอกไอ้การดำเนินการแบบนี้มันก็และเก็บภาษีหนักกว่าอีกนะฮะ
เออ
คือขนาดเนี้ย Effective tariff rate ก็คืออัตราภาษีที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่
เออ
15%นะฮะ
เออ
ตอนนี้ถ้ารวมจีนด้วยต่างๆด้วยมัน20กว่า 25%
เออ
นะครับนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ finalize มันกำลังต่อรองกันโอ้โหแบบชุลมุนไปทั่วทั้งโลกใช่ไหมครับนะ
อ่า มี grace period <laughs>
ที่ต้องยกขบวน ไปคุยกับทีมงานของทรัมป์
เออ
ไม่ว่าจะไปคุยกับสกอตต์เบสเซนก็ดีโฮเวิร์ดรัตนิกก็ดีหรือว่าไปคุยกับเจมิสันเกรีย
เออ
ซึ่งเป็นผู้แทนการค้าต่างๆใช่ไหมฮะอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับนะแต่ก็เห็นเลยว่าขณะนี้อเมริกาเริ่มกลับมาหาระบบการผูกขาด
เออ
monopoly เรื่องของการ
อ้าว
protectionism ปกป้องทางการค้า
ยังคงกำลังมองว่าถ้านำไปสู่ World War III ก็
นะครับ
อเมริกันจะ great again ได้สิล้างหนี้หมดเลย
นะครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับครับอันนี้น่าคิดมาก
question mark โตๆนะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อครับอาจารย์
ครับครับ มันก็เห็นเลยว่าตอนนี้
อืม
ไอ้ที่มันเคยเป็น free flow ทั้งหมดตอนนี้มันแทบจะหายไปเกือบหมดสิ้น
เออ
free trade flow ก็หาย
เออ
free investment flow ก็หายนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไม่สามารถลงทุนได้อย่างเสรีแล้วนะ
เออ เออ
ครับเพราะว่าถ้าเผื่อคุณลงทุนจากที่อื่น แล้วส่งของเข้าไปขายอเมริกาคุณก็โดนภาษีเข้าไปยุบยับอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้ว คือ
free people flow ไปไงครับเขามีแต่จะไล่คนออกนอกประเทศอะอย่างที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับนะ
อืม เออ deportation เต็มไปหมดนะฮะอ่าอ่าส่งคนกลับ
อะไรทั้งหลายใช่ไหมครับนะ แล้วก็ free technology flow ก็ไม่เหลือเป็นไงครับเขาก็ทำสงครามเทคโนโลยีกับคุณใช่ไหมครับเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับนะ
เออ เออ อ่าอ่าอ่า
แบบที่เห็นอยู่ขณะนี้นะ free financial flow อันนี้แทบจะหมดสภาพเลยนะ
อืม
ก็คืออะไรครับก็คือเวลาที่ นะครับ จีนจะเอาบริษัทเข้าไปจดทะเบียน นะครับทำ IPO ในอเมริกาเนี่ยนะครับระดมทุนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยากลำบากมาก
อืม
มีแต่อาจจะต้องถูกไล่กลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่จีนก็เลยต้องไปสร้างห้องพยายามสร้างห้องคุณขึ้นมาแบบที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะครับแล้วก็จะเห็นเลยนะ
อืม มันแทน
ว่า
New York Stock Exchange ใช่เหรอฮะ
ครับครับ
อืม
เราจะเห็นเลยว่าก่อนหน้านี้โอ้โหบริษัทของจีนเนี่ย
อืม
จนถึงขณะนี้ยังมีร่วม300บริษัทนะฮะที่จดทะเบียนขายหุ้นอยู่
จดทะเบียนอยู่ที่
ใน Wall Street นะฮะส่วนใหญ่ก็อยู่ในกระดาน
นิวยอร์กอ่าอ่า
NASDAQ นั่นแหละ
อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถอยู่ได้ง่ายๆแล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะตรวจสอบคุณในหนังคุณเพราะอะไรครับเพราะว่า
อืม
ระบบของมันไม่เสรีเหมือนเดิมไง
มันมีเรื่องของ discrimination เข้ามาละ
ครับ
อันนี้เป็นตัวที่ตัวบั่นทอนมาก
ครับฉะนั้นที่น่าจับตามองคือว่าในเมื่อมันมีปัญหาเศรษฐกิจแบบที่เป็นอยู่นะ
อืม อืม
ก็คือกลับไปหาในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
อืม
นะครับและขณะเดียวกันปัญหาเรื่องการเมืองความมั่นคงมันก็ยุ่งไปทั้งโลกแบบที่เห็นอยู่ขณะนี้แล้วดูสิครับ
อืม
สงครามมันเกิดขึ้นตั้งกี่ภูมิภาคของโลก
อืม
ทั้งในรัสเซียยูเครนในตะวันออกกลางรัสเซีย ยูเครนยังไม่พอยังมีอิหร่านมีอิสราเอลแล้วไม่รู้ตั้งกี่ที่กี่ที่ใช่ไหมครับนะ
อืม
และภายในอเมริกาเองก็ยุ่งเหยิงเกิดความขัดแย้งกันเยอะมากมายมีคนออกมาเดินขบวนเป็นล้านๆคนใช่ไหมครับนะบางครั้งเนี่ยนะฮะ
อืม อ่าอ่า ไม่พอใจการขึ้นภาษีของทรัมป์อ่า
อะไรทั้งหลายนี่นะฮะ ฉะนั้นเพราะว่าเหล่านี้มันจะนำไปสู่การเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้น่าจับตามองและน่าวิเคราะห์อย่างยิ่ง
อืมอืม
นะครับ
มันเป็นเขาเรียกว่ามัน เป็น cracks around the world มั้ง
ครับ
จุดรอยร้าวทั้งหมดเลยนะ
อ่าฮะ
อันนี้น่ากลัว
ครับ
มันก็ต้องติดตามให้ดีนะ
ครับ
อ่ะก็ถือเป็นการ วิเคราะห์ในเชิงตรรกะที่มีเหตุมีผล แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนว่า มันจะเกิดซ้ำรอยอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ที่นำไปสู่สงครามโลก เพราะอเมริกาเนี่ยฟื้นตัวได้หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และเหตุการณ์มันก็จะเกิดแบบนี้ที่ขึ้นภาษี แบบบ้าคลั่งนะฮะ แล้วก็ทำให้คนในประเทศนั้น suffer มาก เพราะไม่สามารถที่จะ จับจ่ายใช้สอยได้ เพราะกำลังซื้อมันหดหมด นะครับ เศรษฐกิจก็แย่นะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นผลพวงจาก สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่อาจารย์สมภพท่านได้กรุณาวิเคราะห์ ต้องกราบคุณท่านอาจารย์สมภพยงสุขครับคุณผู้ชมครับติดตามเราได้นะครับทาง
ครับครับยินดีครับ
Merit TV Fan Page นะครับทุกแพลตฟอร์ม และ แน่นอนครับมาย้อนดูเราได้ มีทั้งประโยชน์สาระแน่นอน และได้ความรู้เต็มๆ กับท่านอาจารย์สมภพและทุกท่านที่มาร่วมรายการของเรานะครับวันนี้ลาไปแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กด 5 ผมลาไปพร้อมกับ รองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ครับ สวัสดีครับ